สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
มิสแกรนด์สระแก้ว
PD แนะนำหน่อยเลย
สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ PD มิสแกรนด์สระแก้ว 2026 นะครับ
ผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ เจนจิรัชยาคงประมาณนะคะ ผู้จัดการแกนสระแก้ว 2026 ค่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรบอยถือเลยบอยถือนะ
เออถือยืนเอา
ถือไปเลยถือไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงวิไลพรใหญ่อ่อนค่ะ ผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วค่ะ
วันนี้มากิจกรรมอะไรยังไงเชิญครับ
วันนี้ครับก็เป็นงานเปิดตัว Future X นะครับ เป็นงานเปิดตัวของแบรนด์สินค้าที่ทำการเปิดตัวไป ก็วันนี้ก็พานางงามมาร่วมงานด้วยครับวันนี้ครับ
ครับเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นสินค้าของแบรนด์ยกโคกครับ มีน้ำปลาร้าแล้วก็ผงปรุงรสที่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับกองมิสแกรนด์สระแก้วของเราครับ ก็เลยมาร่วมงานให้กับ ท่านสปอนเซอร์เขาครับ
มาร่วมยังไงบ้างมีพาโจ้มาร้องเพลงมาอะไรบ้างเชิญ
อ๋อใช่เลยครับ พาพี่โจธนากร PD มิสแกรนด์สระแก้ว 2024 แล้วก็ 25 มาร่วมงานครับ มาร้องเพลงโชว์ให้กับ ท่านที่มาร่วมงานทุกคนฟังครับ
แล้วนางงามพามาร่วมกิจกรรมวันแรก
ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นพานางงามมา เหมือนเป็นการมาร่วมงานกับสปอนเซอร์ครั้งแรกครับ
ครับ
แนะนำทีละคนดีกว่านางงามเอาฝั่งนี้ก่อน เอาฝั่งนี้ก่อน
เชิญ
ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อวิวีนภัสพลอยพนุนะคะ มิสแกรนด์คลองหาดค่ะ เอมมี่พัชริตารุจรังสีนันท์นะคะ มิสแกรนด์วังสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ แตงโมกชพรยนต์รัก มิสแกรนด์อำเภอเมืองสระแก้วค่ะ หมายเลข10ค่ะ
สวัสดีค่ะเจฟฟี่ค่ะนางสาวพิศวงศ์เนกค่ะ มิสแกรนด์อัญญประเทศค่ะ
เปิดตัวสินค้าวันนี้ได้เห็นตัวสินค้าแล้วหรือยังคะตัวสินค้า
เห็นแล้วค่ะ
ปีนี้ประมาณดูแลเรื่องสุขภาพนะครับคุณบอย
นี่เลย
ใช่
ครับ เป็นสินค้าที่แบบดูแลสุขภาพมีทั้งพวกเวย์แล้วก็เป็นสินค้าต่างๆที่ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีขึ้นครับ
ก็
ใช่ครับ
ครับเรียกว่าแบบยังไงทาง PD ก็ยังเปิดรับสปอนเซอร์ได้อีก
ใช่ครับ
เชิญเลย
ก็ขอฝากนะครับมิสแกรนด์สระแก้วปีนี้ก็ยังเปิดรับสปอนเซอร์อยู่นะครับ งาน final ก็วันที่ 20 นี้ครับ จัดที่ม.เกษตรศาสตร์นะครับ สปอนเซอร์ท่านใดสนใจสามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ
เรียกว่าเปิดบอกแล้วว่า 20 นี่คือจัดที่มอเกษตร
ใช่ครับ
จัดตรงไหนอะไรยังไงของมอเกษตร
เป็นหอประชุมที่ม.เกษตรศาสตร์ครับ
จัดกลางคืนหรือกลางวัน
กลางคืนครับ งานกลางคืน
เวลา
ก็งานจะเริ่มประมาณ 6 โมงเป็นต้นไปแล้วกันครับประมาณ
พูดถึงการเก็บตัวนิดนึงว่ายังไง
เก็บตัวปีนี้ก็ 17 18 19 ครับ เก็บตัวที่กรุงเทพทั้งหมดนะครับ เพราะว่าปีนี้จังหวัดสระแก้วก็ เราเห็นถึงความอาจจะไม่ปลอดภัยด้วยปัญหาชายแดนไทยกับสระแก้ว เอ้ยชายแดนไทยกับ
กัมพูชา
กัมพูชาครับก็เลยปีนี้เราเก็บตัวกันที่กรุงเทพดีกว่าครับ
ปิดรับสมัครหรือยังเชิญ
อืม น่าจะเปิดอีกประมาณวันสองวันเดี๋ยวก็ปิดแล้วครับ
เรียกว่าใครกี่คนว่าเลย
ขาดนางงามอีก3คนครับตอนนี้เราก็มีนางงาม12คนนะครับขาดอีก3ที่เท่านั้นใครอยากสมัครก็รีบสมัครเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ
โอเคอยากจะบอกอะไรไหมจ๊ะ
ก็ ขอฝากนางงามทุกคนนะก็ทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ขอฝาก ใครที่ว่างอยากมารับชมมาให้กำลังใจนางงามก็วันที่20นะครับ20ธันวาคมนี้ที่ม.เกษตรศาสตร์นะครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ